เย้พวกเรามาเลยโห งะ
Oh,
โอ้นี่โรงเรียนใหม่นี่นะ
this is cool. Uh, I'm a girl.
ฉัน ฉันอยู่ในร่าง ผู้หญิงแต่ช่างเถอะฉันก็
Fine, fine, that's fine.
เป็นผู้หญิงอยู่แล้วนี่นะ
No hate. So,
แต่ว่าเกมนี้มีจุดประสงค์อะไรให้เราเล่น
what's the point of this game?
น่ะ
Do I go to school or...
เข้าใจ ก็คือค่าเออ คือการ จีบรุ่นพี่ไงฉันจะต้องเอาไอ้นั่นมาให้ได้
He needs to be mine! Look at him,
ฉันจะทำยังไงให้ เขามารักฉัน
being so beautiful.
เหมือนทุก คน
I just can't
แต่ฉันทำ ไม่ได้อะ
deal with it. <laughs> I just want him to be mine!
ฉันจะทำยังไงดี โอ้ หล่อจัง
He's so relatable, I love it!
เลยนะ
But I can't risk him not being mine when everyone is in the school.
แต่ ว่าคนเยอะอย่าง นี้เราจะจีบได้ยังไงอ่ะมันมีทางหนึ่งสิ
There's only one thing I can do.
โอ้เพื่อนรุ่นพี่แล้ว ฉันยอมฆ่าทุกคนก็ได้
Killing everyone in sight so Senpai will notice me.
เพื่อให้เซนไตมาชอบฉันไงล่ะ วะ
What?
เอ อ
Oh my god!
ช่วยด้วย
What? Oh my Senpai!
นี่เซน ไตคะ
Please notice me!
หนูไงเขาหนูรักพี่มากเลยนะคะ
I'm right here! Hello? Hi?
ถ่ายรูปหน่อยนะ
Hello? Why won't you love me?
รุ่นพี่คะรุ่นพี่จะ
I killed everyone for you, Senpai!
ไปไหนคะหนูสารภาพทุกคน เลยนะคะว่ารุ่น
Just let me cut a piece of your hair off or something for my shrine.
พี่คุณเดินเลยค่ะขอเส้นผมค่ะสักเส้นได้ไหม ครับขอร้องละ
Anything will do.
ฮะ
Get this psycho out of here before she kills me too!
ไอ้ นั่นจะฆ่าผมขอร้องฮะ
Senpai noticed me!
เขามาพูดกับฉัน
This is the happiest day of my life.
วันนี้มีความสุขจังเลยเอ๊ะ